อะไร
เอาพี่น้อง
มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ กินเฝอลาวเด้อ แซ่บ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  ถ่านงามๆ เนาะ กาบมันน่ะอย่าชูให้ใช่ได้กาบมันน่ะ เออ อีอ้นมันจ่มอยู่ฮะ แยกไว้เอาไว้ดังเองค่ะ อันกาบมันน่ะ
รุ่นนี้มันไม่กล้าตุ่นเลย ผมจะกินเลย
คน
บอกกาบมันจะเมียนทาเอาแม่นดังอีก เอาไปส่งคนอื่น มันก็ตื่นแล้ว มันก็แทะอยู่ นั่นแหละก็ต้องเอาใส่ อยู่แล้วไปได้หลาย มันบ่ได้
มันเสียลูกค้า เอาถุงน้ำมาให้ข่อยได้ไหม มาเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ อากาศก็หนาวหนาว ไอ้เพชร ข่อยบอกเจ้าว่าอีหยัง เจ้าย่างไปหั่นน่ะ เจ้าคือบ่เอามาให้ข่อยล่ะ
เอา เจาะจุบโลดเขาไอ้รุ่นเจาะ
เบิ้ลคือได้ยินข่าวมึงเฮงอีแม่ว่า
มึงเห็นแต่ที่กูเห็นนะ มึงไปมึงมาเนี่ย ได้ก็เจอแต่มึงก็ไปเที่ยวไปชื่อเลย แต่ว่ามึงก็บ่พอได้ใช้ไปเลยเลยมือนี่ เห็นแบบนั้นไหน แต่ยังว่ามึงใช้ไปวันๆ บ่ไอ้น้อยนี่คนไหนกูได้แบบเป็นก้อน มันว่ามาอ้างกู
ทอมือเดียวฮะ
ในใจเพิ่นน่ะบ่ได้บอกกูอีใด ว่าอีใด เพิ่นมีใครโทรศัพท์จะได้กะกูสิลิ้นไหนมันฮอดจะเอาโทรศัพท์เพิ่นว่าได้ใจน้อย
มันไปใช่ล่ะ
แต่แท้น่ะเพิ่นน่ะได้มาแล้ว เพิ่นน่ะนะลักษณะเพิ่น ในใจเพิ่นบ่อยากเอาเพิ่นจัก อ้างกำลังให้มันเบิดแต่ผู้นี้แหละกูจะให้จับเลยโทรศัพท์
สัญญาณคอจ้ะ
แม่ไปกระกูบอกมันยังไม่หายจับ
อยู่ไทยน่ะเป็นหมื่นนะผ่านอยู่
มันแม่50,000
ขายได้เป็นหมื่น
ได้เงินไป
แล้วหมื่นบาท กระสอบละ200 บาทอยู่ไทยน่ะ
เราไป200 บาท
มีพี่น้องว่าขายถูกโพดว่า ขายแพงกว่ามีไผซื้อ เพราะว่าอยู่ลาวมันบ่อึดไหม
เห็นแบบอยู่ได้อยู่ได้
ต้องขายแบบตามค่าครองชีพเนาะ
แม่น
เห็นแบบ
เจ้ากินยัง
ตามห้างค้าแล้วเขาขายน่ะ35,000 กีบ นี่เขาขาย25,000
เจ้ากินยังไม่ได้แซ่บ
กินเส้น
กินเสียง
ขายแห้งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ขาย
สูงสุดก็หา30
ทางแบ่ง40 35ไปเห็นเขาขายข้างทาง
แม่งเส้น ดูถ่ายลุงเบิ้ลเต็มคุณบ้าน บ้านแม่
หมักนาวหมักนาวในต้นนั่นมันหล่น
เป็นหมากแล้วบอก
อืม ใจเป็นสายบะ
ไปพัดเขา
ฮะ
พัดเขา พัดเขาที่ร้าน สีดำมันเป็นสีหุยเลยเนาะมันฝนตก
อืมมันงามนะเนาะมันน่ะ กลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้
เป็นสีหุย
อืม
ไปทานมาแต่ ตั้งแต่เขา
ไปพัดเขา
พัดสวรรค์
พัดไม่นี่หรอวะไปสวรรค์ถูก ไปสวรรค์เราไปตามเขา ตากเขาให้ลูกแก้ว
บัก
แต่ลูกเราแห้ง
บักเพียงที่หนึ่ง บักอะไรอย่างน่ะ บักโฮยบอก
โอ้โห โอ้โหบักหำ เปี้ย ยา
ลูกแล้วได้ผู้ชายจะคนก่อน
สี่ ยิงสอง หกคน
ลูกสาวก้อยอะไร แสบใสเลยมัน
เต้าหนึ่งก็ไปให้ไปได้ภาษาขาบัญชีปัญหา10,000ขาพวกคุณ ขาบัญชี
ได้เท่าไหร่
แต่600 600บัตรเติมเงินอะไร ทหารได้กระตุ้นแล้วได้กระตุ้น น้อยนะ จะได้ลูกพุกน้ำมาหน่อยพอ จะทำทักษะ
เดี๋ยวหอมไปใส่
ไปเล่นน้ำมู
แต่หมูใส่
นี่อยู่หมองเฮียนน่ะนะ ร้านค้า นั้นผู้ใดอยู่ตีทางมันว่าเลยมาเฮาซื้อบัตรไป มีร้านที่สองอยู่
โอ้ยเผ็ดเด้พี่น้องเลย บักนาวนี่น้ำลายเลยมันแก่
อืม
แก่บ่แก่มันก็ชุก
เห็นใบตองสิหาเห็ดหยังวะ มานะ <laughs> อาบน้ำให้เพิ่นมื้อเช้าเพิ่นเย็นเนาะ พอแล้วพอแล้วเพิ่นว่าพอแล้ว
มันหนาว
เออ
หนาวหนาวเพิ่นว่า
เออ
เร็ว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 พอแล้วเพิ่นบอกแม่
เออ
มันหนาว
โอ้ย
โคตรโพเนาะ เอาพี่น้อง
ภาษาผมให้เพิ่นเด้
เสียงเพลงมาแล้วพี่น้องครับ
เออ
เสียงเพลงมาแล้ววันนี้ครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งให้
ใส่ผักพริกน้ำหนาแล้วเผ็ดพี่น้องกัดผักพริกอีมัน
หายได้ ก่อน
เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงสิได้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกเม้น ทุกไลค์ ทุกกำลังใจ ทุกคำด่า ทุกคำป้อย ให้มันเข้าโตสูเด้อ คำป้อยนะ คำดีๆ นะเข้าโตฉันนะจ๊ะ คำชั่วๆ ละโยนให้มึง โอเค ไปละพี่น้อง สวัสดีจ้า
พี่น้องเบิ่ง มันเผ็ดมันกินได้ประมาณนี้เนาะ